โอกาสมาแล้ว
ฮะ เรคิลเลอร์ ฮะพี่นอตันไม่นึกเลยว่าพี่จะใช้วิธีการแบบเนี้ยมาโจมตีรถเรคิลเลอร์ได้นะ
นายนึกว่าจะชนให้โดนจุดอ่อนของเรคิลเลอร์ได้ทุกครั้งมันจะทำได้ง่ายๆนะเหรอต้องอาศัยเทคนิคชั้นสูงและการตัดสินใจอย่างแม่นยำนี่แหละเทคนิคการบังคับละ
โอ้ย เฮ้ยมันน่านะถูกแซงไปจนได้อะ ฮะแย่แล้วล้อของรถเรคิลเลอร์ เร่งความเร็วเมื่อไรล้อรถจะเกิดการสั่นอย่างรุนแรงนี่ก็จะเป็นจุดอ่อนที่ยังเหลืออยู่ของเรคิลเลอร์หลังการปรับแต่งสินะ
Flash Dash Drift สายฟ้า แย่ละไวโอเลตคิลเลอร์เกิดปัญหาแล้วเพราะเราพุ่งชนติดต่อกันแน่ๆเลย
แม้ว่าพี่จะใช้เทคนิคขั้นสูงในการบังคับทำให้เรคิลเลอร์ของฉันเกิดปัญหาแต่ว่าในตอนนี้ไวโอเลตคิลเลอร์ของพี่ก็ต้องชดใช้นะ
ในฐานะนักแข่งที่ดีต่อให้การบังคับรถธรรมดาสักคันก็เอาชนะได้นี่แหละความร้ายกาจของเทคนิคการบังคับละ
งั้นเหรอถึงเรคิลเลอร์ของฉันจะมีปัญหาแต่มันก็ยังเร็วกว่ารถที่ประกอบธรรมดาของพี่มากมายนะนี่แหละความร้ายกาจของเทคนิคการโมแต่งรถละ
ใกล้เส้นชัยเข้าทุกทีแล้วต้องคิดหาวิธีให้ได้ คงต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ
จะทำอะไรเนะ
ไปดูทอร์นาโดแดนซ์
ฮะ คิดใช้กระแสลมรบกวนฉัน ฮะ เฮ้ยล้อรถ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ไวโอเลตคิลเลอร์ลุยเลย
เรคิลเลอร์สู้เขา โอ้
ว่ายังไงยังยืนยันว่าเทคนิคการปรับแต่งสำคัญกว่าเทคนิคการบังคับไหมล่ะ
เฮ้ยนี่ฉันไม่ได้แพ้สักหน่อยผลออกมาแค่เสมอเองอะ
ก็แล้วยังไงล่ะไหนว่าฉันอาศัยอะไรทำให้รถผ่านเส้นชัยได้เมื่อกี้แข่งไปครึ่งรอบรถทั้งสองคันต่างก็ได้รับความเสียหายที่วิ่งถึงเส้นชัยได้ไม่ได้เป็นเพราะความสามารถในการบังคับของตัวเองเหรอ
อ๋อ
โอเชียนการโมรถแข่งสำคัญก็จริงแต่ไม่ใช่จะชนะทุกอย่างได้เมื่อนักแข่งรถเจอเข้ากับอุปสรรคสิ่งที่พึ่งพิงได้คือเทคนิคการบังคับของตนเองนายลองคิดดูให้ดีนะ อีกอย่างนะถ้าเป็นไปได้แล้วก็นายอย่าไปสอนคลาวโมรถอีกนะเพราะว่าพวกเขาสองพี่น้องเถียงกันระหว่างการบังคับรถกับการโมรถจนต้องแตกคอกันตัวนายเองก็มีพี่ชายน่าจะเข้าใจความรู้สึกพวกเขาได้ดีนะ
โอ้ย อืม พี่ครับ พี่ครับนี่อะไรครับเท่จังเลยอ่ะ
นี่เป็นโครงรถเรคิลเลอร์ที่ถูกออกแบบมาใหม่
โอ้ยแจ๋วเลยพี่ครับช่วยโมเดลคิลเลอร์ของผมให้เป็นแบบนี้มั่งสิครับ
การโมรถมันต้องสอดคล้องกับฝีมือการบังคับของนักแข่งรถนะถ้าโมโดยที่ฝีมือการบังคับยังไม่พัฒนา กลับจะเป็นการส่งผลร้ายต่อการบังคับเนะ
อืม
ตอนนี้นายไปฝึกฝีมือให้ดีขึ้นซะก่อนเถอะนะ พี่ยังมีเรื่องต้องทำอีกวันนี้เล่นรถแข่งกับนายไม่ได้หรอก
โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ สมแล้วที่เป็นพี่โมได้เยี่ยมจริงๆ
นั่นใครอะ
เออฮะ ฮะ
ฮะเฮ้ย อ๋อ นี่นาย เอาแต่ใจเกินไปแล้วนะเพราะพี่ไม่ยอมโมรถให้ก็เลยมาพังรถพี่ใช่ไหมะ
เออเปล่าผมก็แค่
นายรู้หรือเปล่าว่าฉันต้องเสียแรงไปเท่าไหร่กว่าจะคำนวณออกแบบการโมรถเรคิลเลอร์ให้เข้าที่นายทำอย่างเงี้ยมันจะเกินไปแล้วนะ
พี่ครับ
ฉันไม่อยากพูดกับนายแล้ว ออกไปเลย
อ๋อ เออ
อ้าวทำไมยังไม่ลงสนามซ้อมอีกล่ะยังกังวลเรื่องน้องชายอยู่เหรอเรื่องของพวกเธอน่ะอาได้ยินจากแซลลี่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
วันนี้คลาวมาท้าผมแข่งรถอีก บอกว่าจะต้องชี้ขาดให้ได้ว่าใครเหนือกว่ากัน ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีอะครับ
แล้วเธอคิดจะรับมือยังไงดีอะ
ผมคิดไม่ออกจริงๆอะรู้แต่ว่าคราวอยากจะชนะเพื่อพิสูจน์ฝีมือของเขานะครับ แต่ว่าพอยอมให้เขากลับไม่รู้สึกดีใจเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาอยากให้ผมทำยังไงกันแน่สิ
ก็เข้าใจแล้วว่าเธอพยายามทำให้เขาพอใจอะนะแต่เธออาจจะใช้วิธีผิดไปหรือเปล่า อาก็เคยบอกแล้วนี่นักแข่งรถแต่ละคนนะมีวิธีการบังคับรถของตนเองก็อย่างเช่นพวกเธอสองพี่น้องอย่างเธอชอบรถแข่งที่เน้นการเข้าโค้งส่วนน้องของเธอชอบรถแข่งที่เน้นการวิ่งทางตรงวิธีการบังคับของเธอนะไม่แน่ว่าจะเหมาะกับเขากับคนนะมันก็คล้ายกับรถแข่งนะยังไงก็ตามในฐานะนักแข่งรถขอเพียงทุ่มเทเต็มที่สุดท้ายถึงจะแพ้ก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจอ่ะจริงไหมล่ะ
ผมรู้แล้วล่ะฮะว่าจะต้องทำยังไงอะแต่ว่าคุณอามาคะ ไม่ทราบว่าคุณอาพอจะช่วยผมสักเรื่องได้หรือเปล่าล่ะฮะ
ได้ทุกเรื่องยกเว้นยืมตังค์
ปล่อยสิปล่อยผมนะ
ตามมานะ
พี่ลากผมมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฮะ
ผมมีนัดกับคนอื่นนะ
พี่อยากให้นายขอโทษไหมเรื่องคราวที่แล้วอะ
อ๋อ วิน อ๋อ
คราว นายได้ยินหรือเปล่า
เชอะ
ช่างเหอะช่างเหอะฉันไม่ถือสาหรอกไม่ต้องขอโทษหรอกนะ
ตกลงนายจะยอมขอโทษหรือเปล่าฮะ ก็ได้ฉันตอบรับคำท้าของนาย
ฮะ
เหรอ
ถ้าหากว่านายแข่งแพ้ฉันนายจะต้องยอมรับความผิดนะ
อืม อ้าวนายอยู่นี่เองเหรอ
ฮะมีอะไรเหรอฮะ
พี่วินได้รับคำท้าจะแข่งรถบังคับกับฉันแล้วนายพอจะช่วยสอนวิธีปรับแต่ง Fly Infinity ให้ร้ายกาจขึ้นอีกขั้นได้มา
เออจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างนายกับพี่นายเป็นยังไงเหรอ
ที่จริงก็ถือว่าไม่เลวหรอกนะพวกเราอยู่ด้วยกันทุกวันไปเรียนด้วยกันเล่นบอลด้วยกันมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดเลยนะ พอนึกขึ้นมาได้พี่วินเองเขาก็ดีกับฉันมาตลอดเหมือนกันน่ะ
ในเมื่อเป็นอย่างนั้นทำไมนายถึงมีเรื่องแตกคอกับพี่นายได้อะฮะ
จะว่าไปแล้วฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าฉันต้องการพิสูจน์ความสามารถของตัวเองก็ได้มั้ง
เหตุผลแค่เนี้ยก็ทำให้นายต้องทะเลาะกับพี่นายแล้วเหรอ
ความจริงเราก็ไม่อยากจะทะเลาะกับพี่นี่นะ เฮ้ยนาฮิวโก้ครับนี่อะไรอ่ะ
อ๋อทีรามิสุของยามี่เบเกอรี่
ทีรามิสุเหรอ
ใช่คราวก่อนตอนเธอกลับดึกเจ้าวินเขาซื้อไว้จะให้เธอแต่ถูกน้ากินไปซะก่อนเพราะงั้นน้าก็เลยซื้อมาคืนให้เธอยังไงแล้ว
แล้วพี่วีล่ะครับ
เขามีธุระน่ะบอกว่าจะกลับดึกหน่อยนะ
ฮะกลับดึกเหรอ พี่วินครับ
นายพร้อมแล้วหรือยังอ่ะ
ผม
งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลย
อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะผมปรับแต่งรถมาอย่างดีแล้วพี่ไม่มีทางเอาชนะผมได้หรอกนะ
ในเมื่อเป็น